กองบัญชาการไซเบอร์เนี่ยเขาก็ไปไล่ข้อมูลส่วนนี้ จาก คดีเดิมที่เขาไปได้ โน้ตบุ๊กของลูกน้องผม โน้ตบุ๊กของพันโทคริสเนี่ย เด็กเนี่ยมันเขียนอย่าง มันเขียนว่าไงฮะค่าทำข้อสอบ เนี่ยเนี่ยความความที่ความแย่มันนะคือคือลูกน้องเนี่ยผมไม่รู้มันทำอะไรบ้างมันเขียนว่าค่าทำข้อสอบหมายความว่า เวลาโอนเงิน เวลาโอนเวลาเวลาผมโอนเงินผมให้มันโอนเงินให้ให้ให้น้องน้องทนายอ่ะ มันก็เขียน หมายเหตุว่าค่าทำข้อสอบ นะคือ ความจริงแล้วมันต้องเขียนว่าค่าติว อ่าจนกระทั่ง เขาก็เรียกทนายเนี่ยไปสอบ ว่าเฮ้ยเป็นค่าอะไร ไอ้ทนายก็ยืนยันว่ามันก็เป็นค่าติว เพราะเพราะเพราะมันไม่มีข้อสอบอะไรผมถามคำเดียวว่า ลูกน้องเนี่ยหลายคนนะครับ ในห้องเพื่อนเพื่อนฝูงๆเนี่ยเอาแนวข้อสอบมาให้ เราเรียนก็มีแนวข้อสอบแล้วผมก็ไปซื้อที่หน้าห้องเขาก็มีขาย แต่มันไม่ใช่ข้อสอบ ผมเนี่ยไม่ได้คนโง่ จุฬาเนี่ยสอบกี่ครั้งก็เปลี่ยนข้อสอบทุกครั้ง คุณจะเอาข้อสอบอะไรมาให้ผมมันไม่มีทางหรอก นะครับอ่าสุดท้ายนะครับ เอ่อวันสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากผมเลื่อนหลายครั้ง นะ ไอ้น้องเนี่ยชื่อนางสาวคัดเนี่ยผมไม่ทราบชื่อจริงชื่ออะไรเป็นคนคุมสอบคุมข้อสอบเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่โจ๊กอ่าคือคือเวลาสอบทุกครั้งผมจะให้ดรนิดเนี่ยนะอ่าซึ่งเป็นเพื่อนผมที่เรียนปริญญาเอกที่มหิดลเนี่ยไปประสานเพราะไอ้ดรนิดมันคล่อง นะครับอ่าไปประสานจะสอบกี่โมงกี่ยามใช่ไหมดรนิดเนี่ยเขาก็ไปประสานกับ น้องคัด นะเขาก็บอกคัดว่าพี่โจ๊กเนี่ยมาถึงสองทุ่มนะ อ่าผมก็ไปถึงสองทุ่ม น้องคัดก็บอกว่าเอ่อหนึ่งสอบไม่ได้แล้วพี่โจ๊กต้องมาเองแล้วนะวันนี้ต้องมาแสดงตัวเพราะพี่โจ๊กเลื่อนมาหลายครั้งแล้วถ้าพี่โจ๊กไม่มาแสดงตัวเนี่ยเอ่อจะไม่ให้สอบอ่าผมก็ไปแสดงตัวแล้วผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าพี่โจ๊กมาแสดงตัวแล้วก็ จะนัดสอบในรอบต่อไป ผมบอกได้เลยนะแต่ว่าวันนี้ผมต้องขึ้นคอปเตอร์ไป ดูคดีที่พัทยามันก็มีบันทึกทางราชการผมอยู่นะครับอ่าแล้ว ผมต้องเรียนต่อนะครับนะ วันนั้นเนี่ยนะครับ ในคำให้การเนี่ย นะครับเขาก็บอกว่า ในในแชทไลน์นะครับเขาก็บอกว่า นางสาวคัดเนี่ย ได้โทรศัพท์มาทวง ข้อสอบ นะ ที่ดรนิด ได้ไลน์มานะดรนิดก็โทรบอกลูกน้องผม ให้เอา ข้อสอบเนี่ยไปให้ ในเช้ารุ่งขึ้น ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า คืออะไรแล้วแต่ นะ ผมเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเพราะผมกลับมาตีหนึ่งจากพัทยา ผมยังไม่ได้ดูซองและลูกน้องผมก็ไม่ได้แกะซอง นะครับ เพราะนั้น ไม่มีใครรู้เรื่องว่ามันคือเอกสารอะไร นะแต่ผมก็ต้องยืนยันว่า มันไม่ใช่ข้อสอบแน่ นะครับมันมีแต่แนวข้อสอบ อ่าวกมาต่อ นะครับ สุดท้าย บังเอิญว่าเดชะบุญ นางสาวคัดเนี่ยเป็นลูกสาวของเป็นลูกเป็นลูกสะใภ้นะของพี่พิธานคลี่กระจายเป็นน้องพี่สุภาพคลี่กระจาย เขาก็ไปเล่าให้พ่อ พ่อเขาฟังว่า พี่พิธานก็มาดักรอผมที่สโมสรไอ้ที่สมาคมภาคใต้สมาคมชาวภาคใต้คนใต้มันรักกัน บอกพี่โจ๊กแย่มาก ลูกสะใภ้ผมมาฟ้องว่า อาจารย์จุฬาเนี่ยขอไม่เอ่ยชื่อ นะไปเรียกลูกสาวไปเรียกลูกสะใภ้ผมเนี่ยไปวันเสาร์วันหยุดนะแล้วไม่บอกว่าเรื่องอะไร แล้วเอาเข้าห้องเลย แล้วตำรวจเต็มไปหมดสอบเลย นะ อ่าแล้วตำรวจสอบนะ นะสอบเสร็จถามว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยเอาข้อสอบไปไหม นะคัดก็บอกว่าไม่มี มีใครเอาข้อสอบไปไหม นางสาวคัดก็บอกว่า เออ ไม่มีใครเอาข้อสอบไปเพียงแต่ว่า ดรนิดเนี่ยมายืนอยู่ที่โต๊ะ นี่ท่านฟังดีนะดรนิดมายืนอยู่ที่โต๊ะเพราะว่ามามามาประสานงานให้ผมเพราะผมมาช้า นะ เสร็จแล้ว พนักงานสอบสวนเนี่ย เอาข้อมูลแค่นี้ท่านเชื่อไหมครับ แล้วไปบอกว่าจากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อว่า เชื่อว่า มีการลักข้อสอบ ท่านดูว่าเลวขนาดไหน นะเอาอันนี้หนึ่งนะ เสร็จแล้ว ดรนิดถูกออกหมายจับถูกค้นบ้านนะตั้งแต่ตีตีห้า ลากไปสอบที่กรมการไซเบอร์ สอบตั้งแต่หกโมงเช้ายันเที่ยงคืน ประเด็นเดียว บังคับให้ดรนิดว่า ถ้าให้การว่า เอาข้อสอบให้พลเอกสุเชษฐ์ เดี๋ยวช่วยเลย ท่านดูมันเลวขนาดไหน นะดรนิดก็ร้องห่มร้องไห้ นะ ไม่ให้การ ให้การตามความเป็นจริง สุดท้ายเอากลับกลับบ้าน ลุกขึ้นมาสอบใหม่อีก นะนัดใหม่ก็สอบถึงเที่ยงคืนอีก นะ บอกว่าถ้าไม่ให้การว่าพลเอกสุเชษฐ์ ลักข้อสอบไปเออเอาข้อสอบไปนะ นะจะไม่ให้ประกันตัว และจะถอนประกันตัว ดรนิดก็เลยไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง ว่ามีการข่มขู่บังคับขู่เข็น นะ พอต่อมารุ่งขึ้นอีก พนักงานสอบสวนเรียกไปอีกไอ้รองผู้การ นะเรียกไปสอบอ้างว่าเรียกไปสอบ พอเจอตัว ล็อกขึ้นรถตัวเองเลย ขับมาเลยด้วยตัวเอง พาดรนิตมาสนทุ่งสองห้อง แล้วบอกว่าคุณต้องถอนนะ ที่คุณแจ้งความผมไว้ ถ้าคุณไม่ถอนเนี่ย ผมจะถอนประกันคุณนะ ดรนิตก็เรียกทนายไป อีกสองวันดรนิตก็ไปฟ้องคดีอาญา กับรองผู้การที่เป็นพนักงานสอบสวนท่านดูดิว่าการสอบสวนมันชอบธรรมหรือเปล่า นะครับอ่ะสุดท้าย ถ้าท่านไปดังไปฟังรายการของพี่พิธานเขาออกรายการ เอฟ เอ็ม เก้าหกจุดห้า พี่พิธานออกมาพูดเลยว่า ลูกสาวลูกสะใภ้ก็เนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่า นะเนี่ยถูกบังคับยังไง แล้วอาจารย์จุฬาเรียกไปยังไง นะครับแล้วสุดท้ายพี่พิธานตัวสาวบอกผมว่าโจ๊ก อาจารย์จุฬาคนนี้ นะ มาบอกลูกสาวผม นะว่า ช่วยตำรวจเขาหน่อย ช่วยไปให้การหน่อย นะครับช่วยไปให้การยืนยันหน่อย ไม่งั้นตำรวจเขาจะเดือดร้อน ผมถามว่าอาจารย์แบบนี้มันมีคุณธรรมที่ไหนวะ นะให้ใส่ความลูกศิษย์ตัวเอง นะครับนะต่อมานะครับ นะ ผมเนี่ยสาสางเรื่องผมจบจบก่อน นะและผมจะสอบ ไอ้น้องคัดเนี่ย และจะดำเนินคดีกับอาจารย์คนนี้ นะครับให้เป็นเยี่ยงอย่างกับจุฬาเลย ผมเนี่ยเสียชื่อเสียเสียไปหมด นะครับ นะ สองนะครับ สุดท้ายพนักงานสอบสวนตำรวจ ไปหา นางสาวคัดขอร้อง น้อง ช่วยยืนยันหน่อย ไม่งั้นพี่ติดคุกแน่นอน นางสาวคัด บอกว่าไม่ให้การให้การตามความเป็นจริงเพราะอะไรครับ เพราะพนักงานสอบสวนมันตายแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครมากล่าวหา มันสรุปสรุปสำนวนโดยการ คิดไปเอง มโนไปเอง นะครับนะว่า เชื่อว่า มีการลักข้อสอบไป นะครับสุดท้ายเลยครับ ก็นำมาสู่การตั้งกรรมการ สืบสวนผมตัวเองไหมครับวินัยอาญามันเดินคู่เลย เพราะว่ากำลังจะเอาเรื่องใหม่มามาเล่นงานผมเพราะถ้าผมกลับมาได้ก็ต้องเอาออกใหม่รอบหนึ่ง โดยเรื่องนี้เพราะอย่าลืมครับการลักข้อสอบเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเป็นคดีอาญา แต่ประเด็นหลักคือ เจตนาคือตั้งวันสุดท้ายผมเลย ท่านเห็นอะไรไหมครับผมพูดเนี่ย วันนี้เนี่ยผบตรต่อศักดิ์จบแล้วนะครับ ไปตั้งกรรมการไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับเลยหนึ่งปีแล้ว ท่านเห็นได้ยังครับ ดึงไว้จนกระทั่งเลยหนึ่งปี เห็นเห็นไหมครับแต่ของผมเนี่ย เรื่องเก่าก็ว่านะฮะเรื่องใหม่ต้องเอาให้ได้ วันสุดท้ายก็ต้องตั้งมันให้ได้ นะครับ นะเพราะนั้น วันนี้ ผมถึงบอกว่าไอ้ผิดมันไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต้องทำตามกฎหมาย แต่ไม่ใช่ทำเลือกปฏิบัตินะครับผมก็เลยต้องกราบเรียนว่าในเรื่องนี้ก็กราบเรียนขอความเมตตากรรมาธิการนะครับนะเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องเอ่อยิ่งใหญ่ของตำรวจ ไม่งั้นต่อไปก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็จะเกษียณอีกหกปีนะครับไม่งั้นต่อไปใครเป็นรองผบที่มีอนาคตเอ่อเฮ้ยก็ให้คนไปแจ้งความแล้วตั้งกรรมการแล้วเอามันออกนะครับอ่ามันก็ทำกันแบบนี้
ครับ
ครับกลับเรียนครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อที่ทางท่านอาจารย์นะครับเพื่อที่ว่าให้ข้อเท็จจริงมันครบถ้วนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดให้ทางท่านกรรมาธิการท่านที่ปรึกษาเนี่ยได้สอบถามในข้อเท็จจริงต่างๆให้ให้สิ้นกระแสความนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันต่อว่าจะมี จะมีแนวทางต่อไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวเชิญท่านท่านอาจารย์ครับเชิญครับ
จะขออนุญาตนำเรียนเป็นลำดับไทม์ไลน์นะคะ ก็คือเริ่มจากท่าน อดีตคณบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรินาก่อนแล้วถึงจะมาถึงตัวท่านเองนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
เรียนเรียนเชิญท่านอาจารย์ปรินาครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานกรรมาธิการและท่านกรรมการทุกท่านนะคะในกรณีนี้ค่ะเหตุเกิดก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะที่เป็นข่าวออกมาว่า